สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง เป็นหน่วยงานทางการศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบสี่ หมู่ สอง ถนนคีรีรัตยา ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน เก้าสิบสอง โรงเรียนใน สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอเขาย้อย อำเภอบ้านแหลม และอำเภอหนองยะปล่อง มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายบดินทร์ธรรมสังวาล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายรังสรรค์คำชาย นางแสงเดือนเฉยฉ่ำ และนายสัญญากุลสุวรรณ วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ สร้างคนคุณภาพในสังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่านิยมองค์กร รอบรู้ รวดเร็ว เรียบร้อย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย ตามหลักการบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และมุ่งสัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา โดยมีการดำเนินการดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง มีการบริหารจัดการที่ดีด้วยการมีภาวะผู้นำในการนำองค์การสู่เป้าหมาย ร่วมกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชาคือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน สะท้อนให้เห็นถึงการมีภาวะผู้นำในการนำองค์กรไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน ดำเนินงานโดยใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม มีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยวิเคราะห์จากยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกเป็นจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการและการจัดการศึกษา ประกอบด้วย สิบ จุดเน้น ประกอบด้วย เทิดทูนสถาบัน ประกันคุณภาพ เพิ่มระดับผลสัมฤทธิ์ เศรษฐกิจพอเพียง ลดความเสี่ยงออกกลางคัน อาหารกลางวันครบห้าหมู่ เชิดชูคุณธรรม สร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีวิจัย นิเทศภายใน และความปลอดภัยในโรงเรียน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมประสานงานให้ทุกกลุ่มหน่วยในสำนักงาน จัดทำแผนปฏิบัติการ กำหนดยุทธศาสตร์ กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายพันธกิจที่ชัดเจน สอดคล้องกับ สิบ จุดเน้น ในการขับเคลื่อนการบริหารงาน และรูปแบบบริหารองค์กร สามารถโมเดล ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กำหนดรูปแบบ Open Design Model ในการบริหารงาน เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย สิบ ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและบริบทของพื้นที่การศึกษา ขั้นที่สอง วางแผนการดำเนินงานที่สอดคล้องกับผลการศึกษา ขั้นที่สาม ศึกษาความรู้ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ขั้นที่สี่ เครือข่ายความร่วมมือในการปฏิบัติงาน บุคคล ทรัพยากร เทคโนโลยี ขั้นที่ห้า ปฏิบัติงานตามแผน ขั้นที่หก ประเมินผลงาน ผลการปฏิบัติงาน ขั้นที่เจ็ด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขั้นที่แปด พัฒนาคุณภาพการทำงานให้ดีขึ้น ขั้นที่เก้า รายงานผลการดำเนินงาน ขั้นที่สิบ การปฏิบัติงานที่มีคุณภาพ ผ่านกระบวนการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้างและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี ยึดการสร้างความเข้มแข็งด้วยการพัฒนาให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ กระจายอำนาจ และการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่เป้าหมาย ตลอดจนขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ตัดสินใจบนหลักการแห่งเหตุผล และใช้ข้อมูลสารสนเทศ มาเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาตัดสินใจ และมอบหมายให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการ เช่น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีการกำหนดมาตรการในการปฏิบัติงานของบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจ การบริหารจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การกำหนดมาตรการระดับเขตพื้นที่การศึกษา และยังดำเนินการตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา และรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ได้จัดการบริหารภายในสำนักงานเขตพื้นที่ โดยแบ่งออกเป็น เก้า กลุ่มงานกับ หนึ่ง หน่วย ยึดการปฏิบัติราชการ ห้า ด้าน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ได้วางรูปแบบการทำงาน เพื่อสอดรับช่วยเหลือและสนับสนุน งานของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้ Open Design Model เป็นเครื่องมือสนับสนุนการปฏิบัติงาน บริหารภายในและเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สิบสอง เครือข่ายอย่างเป็นระบบ ขับเคลื่อนสู่หน่วยปฏิบัติ โดยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศ ประธานเครือข่าย และผู้บริหาร ร่วมกันขับเคลื่อน ใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ ปี แผนปฏิบัติราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการบริหารจัดการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ตามจุดเน้น สิบ ประการ เพื่อบรรลุตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารและการจัดการศึกษา สื่อสารการประชาสัมพันธ์ ภายในและภายนอกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหลากหลายช่องทางและมีประสิทธิภาพ เช่น เว็บไซต์ Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ ระบบรับส่งหนังสือราชการ เอ เอ็ม เอส เอส มีการนำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุงพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษา ดังเช่น การประเมินสัมฤทธิ์ผลทางการเรียนในระดับชาติ ทั้ง โอ เน็ต และ เอ็น ที โดยใช้รูปแบบ อี ดี เอ Model กำหนดและจัดทำแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต และ เอ็น ที จากการดำเนินการส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด สูงกว่าระดับสพทและระดับประเทศ มีโรงเรียนที่มีผลการทดสอบสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จำนวน สามสิบห้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดศูนย์สาม
ข่าวกับช่องทางออนไลน์ต่างๆ สนับสนุนการผลิตแล้วก็ออกเผยแพร่สื่อการ
ส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพทุกเช้าวันพุธ หลังรายการ พุธเช้าข่าวสพท สร้างชุมชนการเรียนรู้ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และจิตสำนึกร่วมในการทำงานที่ดี นำกระบวนการวิจัยมาใช้เป็นฐาน กำหนดขั้นตอนการทำงานโดยใช้ พี เอ โอ อาร์ ซึ่งเป็นกระบวนการดำเนินการวิจัยเชิงปฏิบัติการ ประกอบด้วยกิจกรรมการวิจัยสำคัญ สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง การวางแผนเพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น Planning สอง ลงมือปฏิบัติการตามแผน Action สาม สังเกตการณ์ Observation และ สี่ สะท้อนกลับ Reflection มาประยุกต์เป็น Open Design Model ในการปฏิบัติงาน และนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้พัฒนาภายในกลุ่มงาน ระหว่างกลุ่มงาน และภายในองค์การ รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา บริหารงานโดยมีการกระจายอำนาจ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา โดยมีรูปแบบวิธีการที่สามารถตรวจสอบและประเมินความสำเร็จได้ ทำให้งานบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด ตามภารกิจหลักสี่ด้าน ได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านงานบริหารทั่วไป ประสานส่งเสริมสนับสนุนและอำนวยความสะดวก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง มีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา โดยกำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการปีงบประมาณละสี่ครั้ง กำหนดแผนติดตามตรวจสอบการบริหารงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และกฎกระทรวง โดยมีการจัดการศึกษาแบบโฮมสคูล โครงการจัดการศึกษาก่อนวัยเรียนระดับเด็กเล็ก และได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี เป็นต้น องค์ประกอบที่สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ดำเนินการบริหารงานด้านวิชาการ พัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง และมีความสอดคล้องกับเป้าหมาย จุดเน้น สาระท้องถิ่น และแผนการศึกษาแห่งชาติ ยี่สิบ ปี ผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย มีการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรระดับท้องถิ่น ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ ตลอดจนมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา มีการผลิตจัดหาและพัฒนาสื่อเครื่องมืออุปกรณ์ในการเรียนรู้ที่หลากหลาย และทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้าง อุปกรณ์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยี ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กครบทุกโรงเรียน จัดคู่มือการออกแบบการเรียนรู้ที่บ้าน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับทุกโรงเรียน นำไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง จัดอบรมหลักสูตร ซี โฟร์ ที Coding for Teacher เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ ให้กับครูทุกโรงเรียน และจัดการอบรมครูผลิตสื่อการสอนออนไลน์ เป็นต้น
รับบรรยายพิเศษเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ภารกิจทางด้านวิชาการของเรา
ในด้านการวัดผลประเมินผล และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการยกระดับการทดสอบระดับชาติ ตามรูปแบบของเขตพื้นที่การศึกษา โดยการวิเคราะห์ผลการทดสอบระดับชาติ กำหนดเป้าหมายระดับเขต สร้างความตระหนัก อบรมพัฒนาการวิเคราะห์ผลระดับสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน นิเทศติดตาม สนับสนุนงบประมาณดำเนินการจัดสอบ นำผลไปพัฒนา การดำเนินการทดสอบระดับชาติ และการยกย่องเชิดชูเกียรติตามลำดับ ส่งเสริมการวัดประเมินผลในทุกระดับชั้นที่ไม่ได้ทดสอบระดับชาติ โดยใช้ข้อสอบมาตรฐานในการสอบปลายปี จากการดำเนินการพบว่า โรงเรียนมีการดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการโดยใช้รูปแบบการพัฒนาที่เขตพื้นที่การศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การบริหารงานด้านงบประมาณ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหาความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ตามระยะเวลาที่กำหนด โดยมีแผนปฏิบัติการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ ประกอบด้วย งบลงทุนและงบดำเนินงาน ซึ่งใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และบริหารจัดการในสำนักงานเขตพื้นที่ จากการดำเนินงานพบว่าสามารถจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามลำดับความขาดแคลน เบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผน การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามนโยบาย และสอดคล้องกับความจำเป็นของหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ ชัดเจน โดยใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีในการบริหารงาน ทำให้งานมีความถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ผลการดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านการบริหารงานบุคคล โดยร่วมวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และสอดคล้องกับนโยบาย ปัญหาและความต้องการ ตลอดจนร่วมสรรหาและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้อง เป็นธรรม โปร่งใสและตรวจสอบได้ ซึ่งการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูและตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เป็นระบบ ผ่านความเห็นชอบจากผู้เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย โดยไม่พบปัญหาข้อร้องเรียนใดๆ มีส่วนร่วมในการบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป พัฒนาเครือข่ายและบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ ที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงภายในและภายนอกเขตพื้นที่และส่วนกลางอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลด้วยระบบ ดี เอ็ม ซี การบันทึกข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนด้วยระบบ อี เอ็ม ไอ เอส เพื่อการบริหารสถานศึกษา ร่วมวางแผนพัฒนา และบำรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย โดยกำหนดกลุ่มงานผู้รับผิดชอบ จัดหาอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยให้พร้อมอยู่เสมอ ส่งเสริมการให้บริการสวัสดิการและสวัสดิภาพ ตามแนวทางและเงื่อนไขที่ไม่ขัดต่อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เช่น การกู้เงินสวัสดิการ การให้ความช่วยเหลือข้าราชการครูและนักเรียน การให้บริการด้านสวัสดิภาพ แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และการตรวจสุขภาพประจำปี เป็นต้น การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง มีการจัดทำแผนและดำเนินการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษา ครบภารกิจหลักสี่ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารบุคคล ด้านบริหารทั่วไป และนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยคณะกรรมการกตปน มีการสรุปและรายงานผลการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา ครบภารกิจหลักสี่ด้าน จากนโยบายสู่การปฏิบัติ และนำผลไปใช้พัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องการวัดผลประเมินผล
องค์ประกอบที่สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในกลุ่มงานต่างๆ ภายใต้การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามจุดเน้น สิบ ประการ เพื่อการประกันคุณภาพภายในสู่ความเป็นเลิศขององค์กร ด้วยรูปแบบ Open Design Model ในการบริหารงาน เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ได้แก่ รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับจังหวัด และรางวัลชมเชยระดับกลุ่มจังหวัด ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและศึกษานิเทศ ได้รับรางวัลครุสดุดี ผู้บริหารและข้าราชการครู ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด เป็นต้น ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองสมรรถนะที่ระดับดีมาก สูงกว่าระดับจังหวัด ระดับศึกษาธิการภาค ระดับสังกัดและระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีระดับคะแนนเฉลี่ยที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด สูงกว่าระดับสพทและระดับประเทศทุกวิชา มีนักเรียนได้ หนึ่งร้อย คะแนน รายวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน ห้า คน ได้ หนึ่งร้อย คะแนน รายวิชาภาษาอังกฤษ จำนวน สิบเอ็ด คน และ หนึ่งร้อย คะแนนในสองรายวิชาคือ คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ จำนวน หนึ่ง คน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับสพทและระดับประเทศทุกด้าน โดยมีคะแนนเฉลี่ยที่ สี่สิบเก้าจุดสองสอง มีการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือให้ทุกโรงเรียน มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง และนิเทศติดตามตรวจสอบโดยหน่วยงานต้นสังกัด โดยมีสถานศึกษานำส่งรายงานการประเมินตนเอง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ภายในเวลาที่กำหนด และสถานศึกษาทุกแห่งมีผลการประเมินในภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีขึ้นไป เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาการตามเกณฑ์มาตรฐาน สี่ ด้าน จำนวน สองพันสี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการสรุปผลการผ่านเกณฑ์ประเมินของสถานศึกษา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเกณฑ์ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หก
ไปทะเลไหมลูก
ชอบก็ได้
จริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้เราฟังบ้าง
ชอบแต่ ชอบไม่เคยไป
เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มตามศักยภาพ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการบริหารจัดการและการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดเพชรบุรี เป็นคนที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนสืบไป